โอเคครับ อันนี้ก็จะมาอธิบายการใช้คำสั่ง move นะครับ ก็มี move ทั้งหมด สิบหก แบบนะครับ สิบหก แบบที่เราจะมาพูดในวันนี้ก็ แบบแรกเลยก็คือ move A แล้วก็ rn ที่เป็น register นะครับ ก็คำสั่งก็จะเป็น move r r ศูนย์ ลูกน้ำ sharp สามสาม h อย่างนี้คือการเก็บค่า สามสาม ใส่ r ศูนย์ นะครับ เสร็จแล้วก็มีบรรทัด move a ลูกน้ำ r ศูนย์ คือการเอาค่าที่ r ศูนย์ เก็บไว้เนี่ย เก็บไปที่ a นั่นก็คือคำสั่งชนิดแรกนั่นเองครับ จากนั้นก็จะเป็นส่วนของคำสั่งการแสดงผลก็คือ move ค่า a ออกทางพอร์ตสอง แล้วก็ l jump ไปที่ label หนึ่ง วนแสดงผลซ้ำไปเรื่อยๆครับ อันนี้ครั้งแรกเราจะอธิบายละเอียดนิดนึง แต่ครั้งต่อไปก็จะไม่พูดถึงส่วนนี้นะครับ อ่า จากนั้นก็จะ save แล้วก็ build เราก็จะได้ไฟล์ hex ไปรันที่ ซี พี ยู นะครับ อ่า จากนั้นก็จะทำการรันคำสั่ง ค่าที่ได้ก็ควรจะเป็น สามสาม นั่นเองครับ มองจากด้านซ้ายสุดคือ เอ็ม เอส บี แล้วก็ขวาสุดคือ แอล เอส บี ครับ อ่า นี่ก็คือการทำงานของคำสั่งแรกนะครับ โอเค ถัดไป เอาไปเลย โอเค ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นคำสั่งที่สอง move a ลูกน้ำ direct direct ในที่นี้ก็จะหมายถึงการอ้างอิงไปถึงตำแหน่งข้อมูล address ตรงๆเลยว่า address นั้นอ่ะเก็บข้อมูลอะไรไว้อยู่ ตัวอย่างคำสั่งนี้ก็จะเป็นการพูดถึงตำแหน่ง ศูนย์ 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 ห้า จะเก็บข้อมูล หกหก เอช ไว้ แล้วเราค่อย move a ลูกน้ำ ศูนย์ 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 ห้า h ก็จะหมายถึงการนำข้อมูลตัวเนี้ยที่เก็บอยู่ใน address เนี้ยคือ หกหก เนี่ยเก็บไปที่ a นั่นเองครับ แล้วก็ทำการแสดงผลออกที่พอร์ตสอง อาจจะลองดูนะครับ อ่า ค่าที่ออกก็จะได้เป็น หกหก นั่นเองครับ โอเคครับ ถัดไปอันที่สามก็จะเป็น move a add ri คำสั่งนี้คือการอ้างอิงแบบ pointer ครับ ก็คือก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะทำการกำหนดข้อมูล สี่สี่ ให้ตำแหน่ง ศูนย์ศูนย์สามสาม ก่อนนะครับ จากนั้นให้ อาร์ ศูนย์ เนี่ย เก็บข้อมูล สามสาม เอาไว้ แล้วเราค่อยอ้างอิงข้อมูลชนิด pointer จาก อาร์ ศูนย์ คำสั่งนี้จะหมายถึงการอ้างอิงไปที่ตำแหน่ง สามสาม แล้วก็ดูว่าตำแหน่ง สามสาม เนี่ยเก็บข้อมูลอะไรไว้ ในที่นี้ก็คือเก็บข้อมูล สี่สี่ ไว้นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อมูล สี่สี่ จากตรงนี้ก็จะเก็บไปที่ A นั่นเองครับ ถัดมาก็จะเป็นส่วนแสดงข้อมูลจาก A ไปที่พอร์ตสอง ลองดูผลนะครับ ผลที่ควรจะได้ก็จะเป็น สี่สี่ ครับ อ่า อันนี้แสงจะไม่ค่อยชัด ก็ได้ สี่สี่ นั่นเองนะครับ โอเค ถัดไปคำสั่งที่สี่ move A ลูกน้ำ sharp data อันนี้เป็นการใส่ค่าแบบใส่ค่าคงที่ที่เป็นข้อมูลเนี่ยลงไปที่ A ตรงๆเลย ก็คืออย่างเช่น move A sharp สองสามเนี่ยก็คือการเก็บค่า สองสาม ไปที่ A ตรงๆเลย แล้วเราก็ทำการแสดงผลออกพอร์ตสอง ค่าที่ดวนที่ควรจะได้ก็คือ สองสาม นั่นเองครับ อ่า นี่ก็ได้ สองสาม ถูกต้องครับ อ่ะ ก็จบคำสั่งที่สี่ไปนะครับ ถัดไปคำสั่งที่ห้า move rn ลูกน้ำ A อันนี้คือการใช้ข้อมูลจาก A เนี่ยส่งไปที่ตัว R นะครับ ก็อย่างเช่นเราให้ สามสี่ เนี่ยเก็บข้อมูลไว้ที่ A ก่อน จากนั้นค่อยนำข้อมูลที่ A เนี่ย move ไปที่ อาร์ ศูนย์ อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทำการแสดงผลดูครับ ค่าที่ควรจะเป็นเนี่ยก็ควรจะเป็น สามสี่ นั่นเองครับ อ่า ตอนนี้เป็น สาม แล้วก็ สี่ ยังไม่สว่างนะครับ อ่า ก็เป็น สามสี่ ถูกต้องครับ โอเค ถัดไปเป็น move rn ลูกน้ำ direct นะครับ คำสั่งนี้เนี่ย ก็คือเป็นการ move จากอ้างอิงไปถึงตำแหน่ง address ตรงๆเลยว่าข้อมูลเก็บอะไรเอาไว้ address นั้นเก็บข้อมูลอะไรเอาไว้ แล้วเอาข้อมูลนั้นเก็บไปที่ตัว R ครับ ในที่นี้ก็คือเราสมมุติให้ตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย เก็บค่า ห้าห้า เอาไว้ จากนั้นให้อ้างอิงไปถึงให้ move อาร์ ศูนย์ ลูกน้ำ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้หมายถึงอ้างอิงข้อมูลจาก address นี้ ซึ่งเก็บ ห้าห้า ไว้นั่นเอง เอา ห้าห้า เนี่ยไปเก็บไว้ที่ อาร์ ศูนย์ ครับ จากนั้นก็สั่งให้ อาร์ ศูนย์ แสดงข้อมูลออกผ่านพอร์ตสองนั่นเองครับ อ่า ก็ลอง แสดงผลดูนะครับ ค่าที่ได้ควรเป็น ห้าสิบห้า ครับ อ่า นี่ก็เป็น ห้าสิบห้า นะครับ แต่ว่าไฟไม่สว่าง โอเคครับ นี่เป็น ห้าสิบห้า ถูกต้องครับ ถัดไปคำสั่งที่ เจ็ด นะครับ move rn ลูกน้ำ sharp data อันนี้เป็นการใช้ค่าคงที่ตรงๆเลยครับ เก็บเข้าไปที่ r แล้วก็แสดงผลออกมา ตรงไปตรงมาเลยครับ ก็ควรค่าที่ควรจะแสดงออกมาคือ สามสิบสาม นั่นเองครับ อ่า ก็เป็น สามสิบสาม ครับ ถูกต้อง ถัดไปนะครับคำสั่งที่ แปด move direct ลูกน้ำ A อันนี้เป็นการนำข้อมูลจาก A เนี่ยไปเก็บในตำแหน่งข้อมูล address นี้ครับ ในตัวอย่างนี้ก็คือเราเก็บข้อมูล สี่สิบสี่ เอาไว้ที่ A นะครับ จากนั้นเราก็ move ข้อมูลใน A เนี่ยไปที่ address address นี้เอาไปเก็บไว้ครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็จะต้องแสดงข้อมูลของที่ address หนึ่ง สอง สาม สี่ h เก็บเอาไว้นะครับ นั่นก็คือ สี่สิบสี่ นั่นเอง ลองมาดูกันครับ อ่า นี่ก็คือ สี่สิบสี่ นะครับ โอเคครับ ถูกต้อง ถัดไปคำสั่งที่ เก้า นะครับ move direct ลูกน้ำ rn อันนี้ก็คือการนำค่าจาก r ไปที่ direct ครับ ก็คือเราจะใช้ move เนี่ยสั่งเก็บค่า สองสิบสอง เนี่ยย้ายไปที่ r ก่อนอ่ะในที่นี้ก็ใช้ อาร์ ศูนย์ นะครับ จากนั้นก็ทดลองนำ อาร์ ศูนย์ เนี่ยไปเก็บที่ address หนึ่ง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  h ตอนนี้ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง h ก็มีข้อมูล สองสิบสอง เก็บไว้แล้วนะครับ เราก็ทำการแสดงผลออกทางพอร์ตสองนั่นเอง ค่าที่ได้ก็ควรเป็น สองสิบสอง นะครับ อ่า ก็ออกมาเป็น สองสิบสอง ถูกต้องครับ ถัดไปคำสั่งที่ สิบ นะครับ move direct ลูกน้ำ direct อันนี้ก็คือการอ้างอิงถึงข้อมูลของ address โยนไปให้ address อีก address หนึ่งเนี่ยเก็บข้อมูลนั้นเอาไว้ครับ ในตัวอย่างนี้ก็คือ address หนึ่ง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  เนี่ยเก็บข้อมูล หนึ่งหนึ่ง เอาไว้ก่อน ด้วยคำสั่ง move นะครับ จากนั้นให้นำ หนึ่ง หนึ่ง ข้อมูลจาก หนึ่ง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  เนี่ย move ไปใส่ สอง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  h ครับ ก็เป็นการเก็บข้อมูลจาก address นี้ไปที่ address นี้นั่นเอง จากนั้นเราก็แสดงผลออกมาทางพอร์ตสองครับ ค่าที่ควรจะได้ก็คือ หนึ่งหนึ่ง นั่นเองครับ โอเคครับ หนึ่งหนึ่ง ครับ ถัดไป move direct ลูกน้ำ add ri อันนี้จะเป็นจะไอตัว add ri เนี่ยจะเป็นการอ้างอิงแบบ pointer ครับ ก็คืออ้างอิงว่าข้อมูลที่ add ที่ r ที่ r เก็บไว้เนี่ย เราจะมองว่ามันเป็น address แล้วก็ไปดูว่า address นั้นเนี่ยเก็บข้อมูลอะไรเอาไว้ ในตัวอย่างก็คือ อาร์ ศูนย์ เนี่ยเก็บข้อมูล หนึ่งหนึ่ง เอาไว้ แล้วตำแหน่งที่ ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง เนี่ยก็จะเก็บข้อมูล สองสอง เอาไว้ เพราะฉะนั้นเวลาเราอ้างอิงแบบ pointer ที่ add อาร์ ศูนย์ เนี่ย ก็จะหมายถึงข้อมูลที่ตำแหน่ง ตำแหน่งที่ อาร์ ศูนย์ เก็บไว้ก็คือ หนึ่งหนึ่ง ถูกไหมครับ แล้วตำแหน่ง หนึ่งหนึ่ง เนี่ยเก็บข้อมูล สองสอง เอาไว้ เพราะฉะนั้นก้อนนี้ก็จะหมายถึง สองสอง นั่นเอง เราก็จะนำค่า สองสอง เนี่ยเก็บไปที่ address หนึ่งสองสามสี่ h จากนั้นเราก็ทดลองแสดงผลออกมาครับ ในที่นี้ก็ผลที่ได้ก็ควรจะเป็น สองสอง นั่นเองครับ ก็ สองสอง ถูกต้องครับ โอเค จากนั้นครับ เป็นคำสั่ง move direct ลูกน้ำ sharp data นะครับ อันนี้ก็เป็นการเอาข้อมูล data ตรงๆ เนี่ย เก็บไปที่ address นั้นๆ ตรงไปตรงมาเลยครับ ก็คือเอาข้อมูล ห้าห้า เนี่ย เก็บไปที่ address ตำแหน่งนี้นั่นเองครับ แล้วก็แสดงผลออกมา ข้อมูลที่ได้ก็ควรจะเป็น ห้าห้า ครับ ที่แสดงออกมาปึ๊บ ห้าห้า อันนี้ไม่ค่อยชัดเจนนะครับ โอเคครับ เป็น ห้าห้า สว่าง ถัดไป move add ri ลูกน้ำ a อันนี้ก็จะเป็นการนำข้อมูลที่ a เก็บไว้เนี่ย มาเก็บไว้ใน address ที่ ri เก็บไว้ พูดแล้วอาจจะงงก็คือ ต้องดูว่าตัว อาร์ ศูนย์ เนี่ย ในตัวอย่างนี้เราพูดถึง อาร์ ศูนย์ นะครับ อาร์ ศูนย์ เนี่ย เก็บ เจ็ดเจ็ด เอาไว้ จากนั้นตำแหน่งที่ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ด เนี่ย เก็บข้อมูล ห้าห้า ไว้นะครับ ถ้าเกิดเรารันค่า add อาร์ ศูนย์ ซึ่งเป็น pointer ตรงๆออกมาเนี่ย มันก็จะอ้างอิงไปถึงข้อมูล ห้าห้า ใช่ไหมครับ ก็ลองรันดูนะครับ ก็จะเป็น ห้าห้า ครับ อ่า แต่ถ้าเกิดเราเพิ่มบรรทัดพวกนี้เข้าไป กดมาเลย เพิ่มบรรทัดพวกนี้เข้าไปก็จะหมายถึงว่าเราให้ a เนี่ย เก็บข้อมูล สองสาม เอาไว้ เราให้ A เก็บข้อมูล สองสาม เอาไว้ จากนั้นก็ให้เอาข้อมูล สองสาม เนี่ย เก็บไปที่ตำแหน่งที่ อาร์ ศูนย์ เก็บไว้ ในที่นี้ก็คือ อาร์ ศูนย์ เก็บ เจ็ดเจ็ด ไว้ แล้ว เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เนี่ย เก็บ ห้าห้า อยู่ เราก็เอา สองสาม เนี่ย ไปทับที่ตำแหน่ง ห้าห้า นั่นเอง ก็จะเก็บ ห้าห้า แทน อ่า แล้วเราก็ลองรัน ผลที่ควรจะได้ก็ควรจะเป็น สองสาม แทนนะครับ อ่า ก็เป็น สองสาม นะครับ มาที่ไหนเฮาโอเคครับ
มาฝันนี่หว่า
คำสั่งนี้ สิบสี่ ครับ move add ri ลูกน้ำ direct อันนี้ก็จะเป็นการ เอาข้อมูลจาก address เนี่ย เก็บไปที่ข้อมูลตำแหน่งที่ pointer เนี่ย ชี้ไปนะครับ อ่า ลองลองมายกตัวอย่างแบบปกติกันก่อน ก็คือ อาร์ ศูนย์ เนี่ย เก็บตำแหน่งเจ็ด เก็บข้อมูล เจ็ดเจ็ด เอาไว้นะครับ แล้ว เจ็ดเจ็ด ศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ด เนี่ย ตำแหน่งเนี้ย เก็บข้อมูล ห้าห้า ไว้ เมื่ออ้างอิงไปที่แบบ pointer ไปที่ อาร์ ศูนย์ ก็จะพูดถึงข้อมูล ห้าห้า นั่นเอง จากนั้นเมื่อเราทำการแสดงผลออกมาเนี่ย ค่าที่ควรจะเป็นก็คือ add อาร์ ศูนย์ นะครับ ค่าที่ออกมาก็ควรจะเป็น ห้าห้า ครับ อ่า ก็ออกมาเป็น ห้าห้า แต่เมื่อเราเพิ่ม สอง บรรทัดนี้เข้าไป ก็คือเราให้ตำแหน่ง ศูนย์ศูนย์สองสาม เนี่ย เก็บค่า หกหก เอาไว้ด้วยคำสั่ง move จากนั้นเนี่ย เราเอาค่าข้อมูลจาก ศูนย์ศูนย์สองสาม ก็คือ หกหก เนี่ย หกหก เนี่ย เก็บเข้าไปที่ตำแหน่งที่ pointer ชี้ไว้ นั่นก็คือ ห้าห้า หกหก ทับไปที่ ห้าห้า เพราะฉะนั้นเมื่อเรา add อาร์ ศูนย์ ออกทางพอร์ต สอง เนี่ย ค่าที่ได้ก็ควรจะเป็น หกหก นั่นเองครับ อ่า ลองดูนะครับ โอเคครับ ถูกต้อง คำสั่งที่ สิบห้า มีน้ำประยุทธ์ ก็เป็นคำสั่ง move add ri sharp data นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ้างอิงแบบตรงๆเลยก็คือนำค่าคงที่เนี่ย เก็บทับตรงไปที่ตำแหน่งที่ pointer r ชี้ไว้อยู่ครับ อ่า เราก็ลองมาดูโค้ดกันหน่อยนะครับ ก็จะเป็น อาร์ ศูนย์ เนี่ย เก็บค่า เจ็ดเจ็ด เอาไว้ แล้วตำแหน่ง ศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ด เนี่ย เก็บค่า ห้าห้า เอาไว้อีกทีหนึ่งกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอ้างอิงไปที่ add อาร์ ศูนย์ มองแบบ pointer นั่นก็คืออ้างอิงไปที่ค่า ห้าห้า นั่นเอง ลองแสดงดูนะครับ อ่า ก็จะออกมาเป็น ห้าห้า ครับ แต่เมื่อเราเพิ่มบรรทัด move add อาร์ ศูนย์ sharp หกหก เนี่ย ก็คือการนำค่า หกหก เนี่ย ทับไปที่ ห้าห้า นั่นเองครับ ตำแหน่งที่ pointer ชี้ไว้อยู่ เพราะฉะนั้นเมื่อเราลองรันคำสั่งอีกทีค่าก็ควรจะเป็น หกหก ครับ โอเคครับ ก็เป็น หกหก ถูกต้องครับผม และคำสั่งสุดท้าย ก็คือ move dptr sharp data สิบหก นะครับ ก็คือเป็นการเก็บค่า address ทั้งหมด สิบหก บิต สิบหก ตำแหน่งเนี่ย เก็บเข้าไปที่ dptr นะครับ เราก็ใช้คำสั่งนี้แบบตรงไปตรงมา เก็บเข้าไปที่ dptr เก็บไว้ สิบหก บิต แล้วเราก็ทดลองแสดงค่านะครับ dph เนี่ยจะเก็บ แปด บิตบนนะครับ เราก็ลองแสดงค่าออกมา ในที่นี้ก็ควรจะเป็น หนึ่ง สอง นะครับ อลองรันกันดูนะครับ อ่า ก็จะเป็น หนึ่ง กับ สอง ถูกต้องนะครับ จากนั้นเราลองแสดงตัว dph เอ้ย dp dpl ดูนะครับ dpl เนี่ยก็จะเก็บค่า สอง บิตหลังนะ สอง หลักหลังไว้นะครับ แปด บิตหลัง ก็ควรจะเป็นค่า สามสี่ นั่นเอง อ่า ก็เป็นค่า สามสี่ นะครับ ก็ทำก็เป็นหลักการทำงานของคำสั่งนี้นั่นเองครับ ก็จบแล้วครับอ๋อ แล้วก็ ถ้าเกิดเราจะมองในส่วนของตัว hex file นะครับ จะยกตัวอย่างสักหนึ่งชนิดแล้วกันครับ สมมุติว่าเป็นคำสั่ง move arn นะครับ เราก็ไปดูที่ตัวโฟลเดอร์นะครับ ก็เป็นโฟลเดอร์ที่เราเก็บไว้นั่นเอง แล้วก็ดูอันในที่นี้ผมจะพูดถึงตัว list list file เป็นหลักนะครับ เพราะว่า hex file ก็เหมือนกันแต่ว่าจะอ่านคำสั่งได้ยุ่งยากกว่า ตัว hex file เนี่ยจะแสดงให้เห็นถึง machine code ที่ ซี พี ยู เนี่ยรันนะครับ ก็คือ move อย่างเช่น origin ศูนย์ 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 h เนี่ยจะเป็น location ตำแหน่ง ศูนย์ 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 เพราะไม่ได้กินความจำเลย ถัดมาก็จะเป็นคำสั่ง move อาร์ ศูนย์ sharp สามสาม นะครับ คำสั่งนี้ก็จะเป็นคำสั่ง เจ็ดแปดสามสาม เพราะว่าในทาง data sheet นะครับ ก็เป็น instruct instruction set ของ move อาร์ ศูนย์ ก็ จะได้เป็นค่า เจ็ดแปด นะครับ เนี่ยครับ ค่า เจ็ด แล้วก็ แปด ก็คือตำแหน่งของ R นั่นเองครับ เจ็ดแปด ในที่นี้ก็คือ อาร์ ศูนย์ แล้วก็ สามสาม ก็คือข้อมูลนั่นเองครับ เอามาเก็บใน อาร์ ศูนย์ จากนั้น ตัวคำสั่ง move เนี่ย จะกินปริความจำทั้งหมด เอ่อ จะกิน อ๋อ เมื่อกี้ผมดูผิดตัวครับ คำสั่ง move a ด้วย sharp data เนี่ย จะใช้ encoding ด้วย เจ็ดแปด แล้วก็ตามด้วยข้อมูลครับ แล้วก็กินหน่วยความจำทั้งหมด สอง ไบต์ เพราะฉะนั้นบรรทัดถัดมาก็จะเริ่ม location ที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง อ่า ตัวคำสั่ง move a ลูกน้ำ อาร์ ศูนย์ เนี่ย พอเราไปเปิดตัว instruction set ดู ก็คือ E นะครับ ก็คือ E แล้วก็ตามด้วยค่า R ในที่นี้ก็คือ หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ ก็จะเป็น E แปด นั่นเองครับ ก็ตัวนี้ก็จะกินความจำทั้งหมด หนึ่ง ไบต์ ทำให้ location เนี่ยเปลี่ยนเป็น ศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม นั่นเองครับ ถัดมาก็จะเป็น label หนึ่ง แล้วก็ move A ออกทางพอร์ตสอง move A ออกทางพอร์ตสอง นี่ก็ พอร์ต พอร์ตสองเนี่ย move port ออกทางพอร์ตสองเนี่ยก็จะเป็นคำสั่ง เอฟ ห้า แล้ว A เนี่ยก็จะเป็น เอ ศูนย์ นั่นเอง ถัดมาเป็นคำสั่ง L jump ไปที่ label หนึ่ง label หนึ่ง นี่ก็คือ location ศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม นั่นเองครับ ส่วนคำสั่ง L jump ก็คือ ศูนย์สอง แล้วก็คำสั่ง n นั่นเองครับ อันนี้ก็ เป็นส่วนของคำสั่งตัวอย่าง ของ list file ครับ ส่วนสำหรับโค้ดตัวอื่นเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายกันขึ้นอยู่กับว่าเป็นคำสั่งอะไร แล้วเราก็ไปดูที่ตัว instruction set ของคำสั่งนั้นๆ ว่าใช้ machine code แบบไหนครับ โอเคครับ
เหนื่อยครับ